อั้มเปิดของขวัญพิเศษจากแม่จีน เห็นแล้วถึงกับกรี๊ดไม่เก็บอาการ แม่แม่จีนรักสุดๆสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา ล่าสุดอั้มได้เปิดของขวัญพิเศษจากแม่จีน ส่งมาให้ข้ามน้ำข้ามทะเล ระหว่างที่อั้มเปิดกล่องของขวัญนั้น ก็ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ เพราะตุ๊กตาในกล่องน่ารักมากๆ แถมยังมีภาพครอบครัวและภาพน้องหมาที่อั้มรัก ที่แม่จีนทำมาให้แบบพิเศษสุดๆ นอกจากนี้ยังมีการ์ดที่แม่จีนเขียนมาให้ด้วย ซึ่งของขวัญที่ส่งมานี้ก็คือของพิเศษต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง